Connect now to set up your LeapPad to it.
กดเนี่ย
ไม่ต้องกดด้วยอ่ะ
เขียนสื่อไง
Tap the pet type button to customize your pet. Here,
นั่นแหละจิ้มมันนั่นแหละ
choose pet type 1. Trick time.
Which game should we play?
Select a letter.
เขียนตัวไหน
ตัวเอ
ตัว A เขียนไปแล้วเขียนตัวอื่นบ้าง จิ้มไป เรียงไงเรียง
A.
A
ไอมาจากไหน
เขียวมาหาแดง จับปากกาดีๆดิ จับดีๆจับสั้นๆหน่อย เออ ลากลงมา ขีดไหนขีดตรงกลาง
Push the arrow button to choose. Push the arrow button to choose.
ก็ไม่ใช่อ่ะ
Push the arrow button to choose.
จับปากกาให้ถนัด ถนัด
Then push the paw button.
เอ้ย
Living room.
เอาใหม่
Trick time.
ไม่ใช่
Select a letter.
เอาที่ยังไม่เป็นสีส้มอ่ะเอาจิ้มอันสีขาว
D.
เออ
Which game should we play?
Trace the lines one at a time to complete the letter.
อ่า
If you're left-handed, touch this button to reverse the screen.
Then push the paw button.
เออน่ะตามตัวอย่างเห็นไหม
วิ่งวิ่งเหรอ
เขียวลากลงมา
อย่างนี้เหรอ
อ่า ตามตัวอย่างเห็นตัวอย่างไหมเขียว เอาให้ผ่านจุดดำลูก เอาให้โดนจุดดำลูกต้องลากผ่านจุดดำทุกจุดนะครับ
ไหนจุดดำจุดดำ
ใช่สีเขียวนั่นน่ะ
อย่าง ขอบใจเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เขียนใหม่ดีๆ แล้วเร็วสิ อันนั้นเส้นนั้นเขียนแล้วไง
Push the arrow button. The map game. Music, messages,
ไปตัดที่ทำพ่อหน่อย
and calendar. Push the letter pi. Pi.
หนูไม่เอาตรงนี้
Which pi?
หัดเขียน เนี่ยดี
Which game should we play? Push the arrow button.
ใช่ไหม มือไปกดอะโดนอะไร
Uh-oh, I'm lost.
Help Scout find his doghouse. First, Scout needs to walk to the triangle.
Push the arrow button.
หัวเงยขึ้นมาหน่อยสิหัวมันก้มซะไปมองจนมองอะไรไม่เห็นแล้วลูก
To choose. Then push the
ค่อยๆขีดนี่
Good job!
เห็นเปล่า
เอาอีกเช่นแนว จาก
เขียนใหม่ เขียนอย่าก้มหน้าเยอะนักลูก